สวัสดีค่ะ อัปเดตคอกแม่มูมูนะคะ น้องก็คลอดมา1ตัวนะคะนี่แม่เขานะคะมูมูเนาะก็จะเป็นลูกโทนนะคะ ตัวผู้นะคะเนาะน้องกินนมแม่เก่งเนาะแข็งแรงดีนะคะนี่นะคะยังกินอยู่เลยนะคะอ้วนบึกเลยค่ะลูกค้าเพราะว่าตัวเดียวนะคะ ใครชอบลูกโทนนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ฟาร์มเรามีหลายคอกนะลูกค้ายังไงสนใจคอกไหนก็ติดต่อสอบถามทางข้อความนะคะ หรือทักไลน์ได้นะคะทั้งที่ฟาร์มอยู่คลอง10สายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะ น้องหมาทุกตัวนะคะ จะพร้อมย้ายบ้านอายุ 40-45 วันนะคะ สอบถามเพิ่มเติมมาแล้วกันเนอะถ้าสนใจนะคะเนาะนี่แม่เขาเลี้ยงลูกดีเลยนะคะเนาะ แม่มูมูนะคะ โอเคเนอะสนใจก็ทักมาแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ ให้ดูหน้าหรือไม่ ยืมดูแป๊บหนึ่งนี่นะคะ โอเคเนอะให้กินนมต่อ ลูก ดุกดิกดุกดิกดีค่ะอ้วนบึกเลยทุกคนขอบคุณค่ะ